ทดสอบฉายโปรเจคเตอร์นะครับ Mini Projector นะครับ UB10 นะครับตัวนี้เป็น LED Projector นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับตัวนี้สำหรับโปรเจคเตอร์ในราคาประมาณ 2,000 นิดๆตัวนี้นะครับซึ่งทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับดูภาพกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปฉายดูที่ภาพให้ดูกัน ดูนะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับดูนะครับนี่คือหนังภาพหนังเรื่องอวตารนะครับดูภาพนะครับเปรียบเทียบจากหิ้งพระนะครับฉายได้จอใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับผมกำลังทดสอบนะครับ Sisaket Channel นะครับกำลังทดสอบการฉายโปรเจคเตอร์นะครับเป็น Mini Projector UB10 นะครับ ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับจอใหญ่นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับรอบๆตัวนะครับมีช่องระบายความร้อนนะครับที่เขาทำออกมานะครับเป็นช่องระบายความร้อนนี่ทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับ เจ้า Mini Projector ตัวนี้นะครับดูครับ ครับภาพคมชัดแจ่มเหมือนกับโปรเจคเตอร์ทั่วๆไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ได้ feel ได้อารมณ์ของโรงภาพยนตร์เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือหนังเรื่องอวตารนะครับคุณผู้ชมดูนะครับดูภาพนะครับ นี่ครับถือว่าทำได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Mini Projector ตัวนี้นะครับ ขาย 2,200 บาทนะครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ